คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอนี้ให้ฟรีเป็นการกุศลกับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณแฟนช่องกิ่งฟ้า 2465 ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ยังคงเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าเสมอมา กิ่งฟ้าตั้งใจทำทุกๆคลิปอย่างเต็มที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ณที่นี้นะ ขอบคุณอีกครั้งจากใจค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกเดือนสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปประจำเดือนมิถุนายน 2564 นั่นเองนะคะ ก็ สำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card หรือ Pick a Stone นะคะ ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่จะมีเป็นพวกพี่หินนะคะ หรือหินมงคลนั่นเอง แล้วก็ Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์นะคะ สามารถไปติดตามดูได้ใน playlist ที่อาจารย์แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ หรือว่าเข้าไปในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าใน YouTube เลย แล้วก็กดไปในช่อง playlist นะคะ ชื่อว่า Pick a Card Pick a Stone จะมีร่วม 200 เกือบ 300 episode แล้วนะคะ ที่สามารถดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ รู้สึกเบื่อ รู้สึกเหงา ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ กดดูเพลินๆได้เลยเพราะว่าเป็น timeless นั่นเองนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นดวงรายเดือน ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ เราเริ่มรับฟังรับชมคลิปของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายน 2564 ค่ะ เรามาดูดวงของท่านกันเลยดีกว่านะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศอย่างเช่นเดิมแล้วก็ไพ่ทาโรต์นะคะ Blessing Healing The Moon Nine of Swords Ten of Cups Ten of Swords The World King of Wands The Chariot, Seven of Wands, Ace of Wands, Ace of Cups นี่เป็นไพ่ใบพิเศษของสำรับนี้นะคะ Happy Squirrel นะคะ เป็นกระรอกที่มีความสุขนะมีสายรุ้งขึ้นมาสวยงามมากเลยนะคะ เป็นความสุขขึ้นมาเนาะ อันนี้เป็นใบสุดท้ายนะคะ The last one is Knights of Cups นะคะ โอเค พลังงานโดยภาพรวมนะคะ ที่อาจารย์เห็นก็คืออันดับแรกนะคะ อาจารย์มองว่าช่วงนี้นะคะ บางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความโดดเด่นนะคะ หรือมีคนให้ความสนใจในสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราทำก็เป็นได้นะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีอารมณ์ที่ขมุกขมัวในใจของเรามากกว่านะคะ คือบางทีบางครั้งเรารู้สึกว่า เราอาจจะคาดหวังกับตัวเองสูง หรือว่ามีคนคาดหวังในตัวเราสูงก็ได้ เนื่องจากบางทีบางท่านเนี่ยอาจจะขึ้นที่สูงและหมายถึงว่า ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าความสำเร็จในชีวิตอาจจะค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นมา หรือบางท่านอาจจะอยู่ในจุดที่คนมองเห็นเราอยู่ในแสงไฟแสงสว่างนะคะ บางทีบางครั้งอาจจะมีคนที่อิจฉาริษยาเรา เราได้ดีจนกระทั่งคนอิจฉาว่างั้นเถอะนะคะ หรือบางทีบางครั้งบางท่านอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าช่วงนี้เนี่ยคนรู้จักเรามากขึ้น ก็ทำให้เราโดดเด่นขึ้นมา แต่อย่างที่บอกคือบางทียิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะ ฉะนั้นรักษามาตรฐานของตัวเราให้มากที่สุด แล้วก็ทำให้คนอื่นเห็นเลยว่าคุณมาว่าเราไม่ได้นะ เพราะว่าเราทำงานได้ดีทำงานได้เก่ง แล้วเราก็รอบคอบ คือต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตให้มากเท่านั้นเองนะคะ แต่ช่วงนี้บางทีบางครั้งเราอาจจะรู้สึกแบบ มีอารมณ์แบบเบื่อ มันเป็นความเบื่อมากกว่า หรือว่าเป็นอารมณ์เหมือนแบบอยากอยู่คนเดียวบ้าง หรือว่าบางที อยากจะหนีเข้าป่าเลยทีเดียว <laughs> มันจะเป็นอารมณ์ที่ อยากที่จะแบบมีความสงบสงบในใจ แต่บางท่านอาจจะเป็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากสถานการณ์โควิดอาจจะต้อง work from home หรือไปไหนไม่ได้ มันอาจจะแปลว่าอยู่นิ่งๆอยู่กับที่ก็ได้นะคะ แล้วเกิดอาการเบื่อเกิดขึ้นก็ได้ หรือว่าอยากที่จะหาอะไรทำนะคะ มันจะเป็นอารมณ์นี้เลยนะคะ แต่บางท่านบอกทำเยอะจนกระทั่งอยากพักผ่อนหรือพักผ่อนไม่เพียงพอ มันจะเป็นแค่เรื่องอารมณ์ที่เข้า มาขวางบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ถ้าเราควบคุมสติเราได้ การดูดวงไม่ใช่ว่าไปตามดวงหรือไปเครียดตามดวงไม่ใช่นะคะ แต่เราต้องอยู่เหนือดวง แล้วก็ รู้เท่าทันอารมณ์ของเราด้วยเท่านั้นเองนะคะแต่ช่วงนี้อีกหนึ่งอย่างที่โดดเด่นก็คือคำพูดคำเจรจาของคุณดีมากนะคะ พูดแล้วก็อาจจะได้ดึงเงินดึงทองเข้ามา หรือว่าถ้าพูดดีก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา พูดไม่ดีก็เข้าตัวด้วยเช่นกัน ฉะนั้นเรามาระวัง แต่อาจารย์กลับมองว่าคุณมีโอกาสได้รับข่าวดี หรือมีสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณในช่วงนี้ บางท่านอาจจะแปลว่าจบจากเหตุการณ์ที่มันเลวร้าย เหตุการณ์ที่มันไม่ดีนะคะ เราเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีมากกว่าเดิมนะคะ ขอให้คุณสลัดความกลัว ความวิตกจริต แล้วก็สิ่งต่างๆ ที่มันเลวร้ายผ่านออกไปในแต่ละวัน เราเริ่มต้นวันใหม่ที่สดใสมากกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะ Nine of Cups Eight of Wands นะคะ โอ้ไพ่ขึ้นสวยเลยนะ Six of Cups ขึ้นมา โอ้ไพ่ขึ้นสวยมาก การงานของคุณเด่นมาก เนี่ยเห็นไหมมันมีความแบบโดดเด่นมาก บางท่านอาจจะได้งาน บางท่านอาจจะได้งานที่ดีมากกว่าเดิม ได้โปรเจกต์ที่สำคัญ บางท่านอาจจะมีงานที่ท้าทายเข้ามา แต่คุณโชคดีนะ คุณยังมีคนคอยช่วยเหลือ บางคนทำงานฟรีแลนซ์ก็มีคนมาป้อนงานเราเรื่อยๆ แทบจะทำงานไม่ทันเลย บางท่านอาจจะแบบยิ่งทำงานมาก ยิ่งได้เงินเยอะ ได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะก็ได้นะคะ แล้วก็คุณเอ็มคนที่มีฝีมือเป็นคนเก่งมากๆนะ ชาวราศีกรกฎ มีคนอาจจะมาจ้างงานเราเยอะ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าค้าขาย ยิ่งพวกสื่อออนไลน์ค้าขายอะไรก็ตามแต่ที่มันถูกศีลธรรมนะคะ แล้วก็ไม่ผิดกฎหมายอ่ะ อาจารย์ต้องบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะแบบมีลูกค้าดีๆเข้ามาเยอะ มาซื้อสินค้ากับเราเยอะ บางทีทำแบบแทบไม่ทันมือเป็นระวิงเลยก็เป็นได้ บางท่านที่ทำเกี่ยวกับเรื่องพวกอาหารของกินของบริโภคต่างๆนะคะ เป็นอาชีพที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างดีในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ โดยเฉพาะบุคลากรที่อาจจะอยู่ใน วงการแพทย์ต่างๆนะคะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ สู้ๆนะคะ อาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ ช่วยเหลือกันนะคะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นว่าตัวคุณเองช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ความเหนื่อยความล้ามันก็เลยทำให้เราอาจจะมีอารมณ์แปรปรวนในบางครั้งเท่านั้นเองนะคะ อาจารย์ก็อย่างที่บอกก็คือดึงสติกลับมาแล้วมันจะดีขึ้นทุกอย่างเอง แล้วก็บางท่านนะคะมีโอกาสนะคะที่ อาจจะมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือเรานะคะยามที่เราทุกข์ร้อนก็ได้นะ แล้วก็บางท่านเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุณเองอาจจะไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้เยอะแยะมากมายก็ได้ทำให้คุณได้ใจกลับมาและได้บุญกุศลดีๆกลับคืนมานั่นเองนะคะบุญกุศลเกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งดีๆก็จะตามมาเข้ามาหาตัวคุณอย่างมากเลยนะคะคือการงานของคุณราบรื่นมากดีมากๆนะคะ ถ้าใครจะมาคาดหวังอะไรกับเราหรือว่าเราคาดหวังกับตัวเราเองนะคะบางทีเราก็ทุกข์เองเจ็บเองนะคะฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดถ้าเราทำสุดความสามารถเราแล้วเราพยายามทำเต็มที่แล้ว เราไม่ต้องไปสนใจอะไรนะคะจะดีไม่ดีผลงานจะออกมาโอเคไม่โอเคแต่ถ้าเราทำได้สุดความสามารถแล้วเราพยายามเต็มที่แล้วเราจะไม่เสียใจทีหลังนะคะแต่ถ้ามันไม่ดีก็ปรับเท่านั้นเองแต่ถ้ามันดีก็คือให้รักษามาตรฐานเท่านั้นเองเพราะว่าบางทีบางครั้งเรายิ่งคาดหวังแล้วเราเองก็จะเครียดเองนะคะแล้วก็บางทีบางครั้งเราแบบบางทีคนขึ้นที่สูงอ่ะเราเองก็ต้อง รักษามาตรฐานตัวเราเองให้มากเท่านั้นเองนะคะคือทำไปเรื่อยๆนะคะเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากเพราะว่าคนเรามันก็โดนอยู่แล้วอะค่ะคือมีคนตัดสินเรา มีคนที่ไม่สนใจเรามีคนที่เขาคอยจ้องมองเราคอยจ้องในทางที่ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ด้วยนะคะแต่อย่างที่บอกคือบางทีบางครั้งเนี่ยบางทีเราเป็นจุดเด่นมากๆค่ะหรือว่ามีคนรู้จักเยอะอย่างเงี้ยบางทีคนอาจจะคาดหวังแต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะเราทำเต็มที่เท่าไหนเท่านั้นอย่ากดดันตัวเองไม่งั้นน่ะมันจะผลงานออกมาไม่ดีเพราะเรายิ่งไปเครียดกับมันเท่านั้นเองนะคะอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้มากคุณทำได้แล้วคุณเก่งมากเพราะพลังงานไพ่ขึ้นสวยมากต้องเรียกแบบนี้คือขึ้นดีมากๆบางคนทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนบางคนอาจจะเจอเจ้านายที่ดีบางคนเจอลูกน้องที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีคอยเป็นกำลังใจไอ้คนที่มันไม่ดีส่วนน้อยมากๆค่ะหรือเรื่องที่มันไม่ดีเกิดขึ้นอ่ะมันส่วนน้อยเรียกว่าขี้ปะติ๋วเลยนะคะ เล็กน้อยมากๆ แต่ไอ้ส่วนที่ดีๆอ่ะพลังงานมันขึ้นดีหมดเลยนะคะ ฉะนั้นอย่าไปกลัวอย่าไปกังวลนะคะมันก็จะเป็นไปตามนั้นดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามาดีกว่านะคะขอให้คุณสู้ๆต่อไปนะคะ อาจารย์เชื่อว่าสิ่งที่คุณทำมันกำลังดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ขอให้อดทนต่อสู้ต่อไปนะ อย่าท้อถอยแล้วก็อย่าตัดกำลังใจตัวเองนะคะ อาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีความเก่งและมีดีแตกต่างกันนะ เรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเรียนเป็นไงบ้างนะคะ การเรียน The Fool โอเค The Lovers Knights of Wands Ace of Pentacles โอเค The Sun ช่วงนี้บางท่านเนี่ย อาจจะแปลได้เหมือนกันว่าขี้เกียจหรือว่าเดี๋ยวก็ขยันเป็นพักๆ แล้วก็เบื่อเป็นพักๆ มันจะเป็นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงๆ แต่อาจารย์มองว่าถ้าคุณขยัน คุณเรียนพิเศษเพิ่มเติม คุณมีโอกาสได้คะแนนที่ดีหรือว่าสอบผ่านสอบได้ เพราะพลังงานจริงพลังงานขึ้นดีมากนะคะ แต่แค่ว่าอย่าขี้เกียจเท่านั้นเอง แล้วบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้มันเหมือนแบบทุกอย่างมันหยุดอะค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดอาจจะต้องหยุดรอเรียนหรืออะไรต่างๆ อันนี้อาจารย์ก็ไม่ทราบนะคะ แต่เอาเป็นว่าพลังงานมันขึ้นคำว่ามันเหมือนกับว่าเที่ยวเล่นเยอะไป อันนี้คือพลังงานขึ้นแบบนี้นะ แต่อย่างที่บอกแต่ถ้าเราเองอ่ะต้องการให้แบบคะแนนดีออกมาผลงานดีนะคะ หรือแม้กระทั่งบางคนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ให้อดทนพยายามนะคะ มันเป็นพลังงานคำว่าเรียนเพิ่มเติม เรียนเสริม อ่านหนังสือเพิ่มเติม ตั้งใจอีกหน่อยนะยังไงก็สำเร็จเนี่ยพลังงานขึ้นความสำเร็จขึ้นมา แต่ช่วงนี้บางคนนะคะ ต้องบอกก่อนนะ อันนี้ก็คือเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เรื่องความรักในเวลาเรียนอะไรก็ตามแต่เป็นเรื่องปกติมาก แต่อย่างที่บอกคือบางคนมีความรักแล้ว พออกหักเสียใจทุกอย่างมันกระทบเรื่องการเรียนหมดเลย ก็มีการงานก็กระทบเงินก็กระทบไปหมดเลยนะคะ ฉะนั้นต้องดึงสติกลับมาให้ได้ เพราะว่าบางท่านเนี่ยพอมีความรักบางทีอาจจะไม่ได้ใส่ใจเลย หรือบางท่านอาจจะแบบมีจุดโฟกัสอื่นนะคะ แต่หน้าที่ของเราตอนนี้อาจจะต้องเรียนอยู่อะไรเงี้ย มันอาจจะแปลว่ามันหลุดโฟกัสไปนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร มันดึงกลับมาได้ มันดึงกลับมาได้นะคะ สิ่งเหล่านี้เนาะอ่ะแล้วก็พลังงานขึ้นว่าบางท่านเนี่ยอาจจะรอเวลาที่จะไปเรียนเมืองนอก แต่รอเวลาฟ้าเปิดประเทศเปิดก่อน ทุกๆอย่างสถานการณ์โควิดดีขึ้นก่อนค่อยไปนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนยังไงได้ดีแน่นอน บางท่านเนี่ยเดินทางเราได้ดีนะคะ ที่ต่างประเทศก็มี แต่บางท่านอาจจะแปลว่าเรียนมหาลัยไกลบ้านนะคะคุณอาจจะอยู่อีกจังหวัดหนึ่งคุณต้องไปเรียนมหาลัยอีกจังหวัดหนึ่งก็เป็นได้หมดเลย แต่โดยภาพรวมคือตอนจบเนี่ยเป็นใบสรุปเนี่ยเป็นใบสรุปที่มีความสดใส คุณพอใจในสิ่งที่คุณได้มา ได้คะแนนหรือบางท่านเนี่ยอาจจะลองมาหลายรอบและพยายามมาหลายรอบแต่รอบนี้อาจจะมีโอกาสสอบได้สอบติดนะคะ อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หากบางท่านเนี่ยได้คะแนนที่ดีหรือว่าได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเรียนต่างๆ เพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเรียนอย่างมากนะคะ ถ้าคุณมีความอดทนและพยายาม ไม่ใช่ว่าอาจารย์บอกว่าอุ้ยคุณสอบผ่านได้แน่นอนเลย แต่คุณไม่อ่านหนังสือก็ไม่ได้ ฉะนั้นมันต้องประกอบกันนะคะ เอาความเพียรพยายามด้วยฟ้ามันเปิดแล้ว เราก็ต้องผลักดันตัวเองต่อไปนะคะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้มากๆ ถ้าตอนนี้ยังทำไม่สำเร็จไม่เป็นไร อนาคตมีโอกาสสำเร็จแน่นอน ฉะนั้นพยายามต่อไปอย่าละทิ้งความพยายามนะคะ คุณเก่งมากๆอยู่แล้วนะอ่ะเรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเงินค่ะ การเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ Judgment The Hangman Two of Swords King of Cups Queen of Wands อันดับแรกนะคะ ช่วงนี้อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์นะคะ หากเป็นไปได้อย่านะคะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด มีปัญหาแน่นอนตามมานะคะ ไม่จำเป็นอย่านะ อย่าไปโอน คิดให้ดีก่อนที่จะควักให้เขาหรือโอนให้เขา หากไม่มีความจำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องให้นะคะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าบางทีเราอาจจะมีปัญหาจากเรื่องการเงินจากการที่เราให้คนอื่นหยิบยืมผลประโยชน์จากเราก็คือหยิบยืมตังค์นั่นเองนะคะ แล้วก็ในกรณีอีกกรณีบางท่านอาจจะสั่งของพวกออนไลน์ หรือว่าสั่งของมาบางทีไม่ตรงปก หรือว่าเขาไม่ส่งสินค้าให้เรา คือเอาเป็นว่าดูดีๆ ดูดีๆนะคะ ถ้าร้านค้าอันนั้นไว้ใจได้ หรือว่าเหมือน มันต้องบางทีมันอาจจะรีวิวอ่ะเราก็ต้องดูนิดนึงว่ารีวิวจริงไม่จริงคืออาจารย์มองว่าทุกคนมี sense ว่าร้านไหนซื้อได้ไม่ซื้อไม่ได้นะ เพราะว่าพลังงานขึ้นว่าจะสั่งของอะไรเนี่ยดูดีๆนิดนึงนะคะ อย่าให้เขาหลอกเราได้แค่นั้นเอง แต่ถ้าเราระวังตัวก็ไม่มีใครโดนหลอกแน่นอนนะคะแล้วก็พลังงานถัดไปนะคะ ช่วงนี้เนี่ยบางท่านอาจจะ ดึงเงินเก่ามาใช้หรือเปล่านะคะ แต่เป็นได้อีกมุมมองหนึ่งว่าบางท่านทำงานเยอะจนกระทั่งอาจจะไม่มีเวลาใช้ตังค์ฟังดูดีมากเลย อาจจะเป็นอารมณ์นี้ได้ด้วยนะคะ จริงๆพลังงานของคุณน่ะไม่ได้ถึงขั้นเดือดร้อนในเรื่องเงิน แต่มันมีเหตุต้องใช้ออกไปอยู่บ้างนะคะ ใช้จิปาถะทั่วๆไปนะคะ ชีวิตประจำวันนะคะ พวกผ่อนนู่นผ่อนนี่หนี้สินต่างๆ แต่มันก็คือมีเรื่อยๆ ไม่ได้ถึงขั้นเดือดร้อนอะไร แต่คนที่เงินจะเข้าเยอะมากเยอะเยอะเยอะมากๆเลยอะค่ะ หรือว่ารับทรัพย์มากๆก็คือบางท่านที่ทำงานอย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารของกินของบริโภค หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวกสื่อออนไลน์ใช้ให้เป็นประโยชน์ ช่วงนี้จะเงินเข้ามาดีเพราะพลังงานเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารการติดต่อนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการค้าขายขายของอะไรต่างๆนะคะ จะยิ่งดี หรือบางท่านอาจจะโชคดีอยู่แล้วมีเงินเดือนที่ fix อยู่แล้วนะคะ คือเงินเดือนที่เขาจ่ายเป็นประจำทุกๆทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะ ก็ปกติค่ะเหมือนเรื่อยๆ ไม่ดีไม่แย่นะคะ แต่ถ้าอยากให้ดียิ่งขึ้นสวดมนต์บททั่วไปที่อาจารย์แปะไว้ด้านล่างแล้วก็เสริมด้วยพระคาถาเงินล้าน ซึ่งในพระคาถาเงินล้านอาจารย์จะมีเคล็ดลับบอกไว้หมดเลย เขียนเอาไว้ชัดเจนนะคะ เป็นตัวอาจารย์เองแล้วก็พระอาจารย์เขียนนะคะ รวมกันนะคะ แล้วก็บางแหล่งก็จะมาจากของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสูงนะคะ ก็คือสวดด้วยแล้วก็ทำมาหากินด้วยไม่ใช่สวดมนต์อย่างเดียวแล้วรอให้เงินลอยมาหาเราก็ไม่ได้ และสวดแล้วก็ห้ามโลภสวดเป็นสมาธิจิตเป็นสมาธิแล้วมันจะได้มากกว่าที่คุณเคยมี หรือว่าไม่ตกอับไม่ลำบากนะคะประมาณนี้เหมือนจะมีอะไรมาหนุนนำมาช่วยเหลือเราตลอดนะคะ บางท่านอาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นมีมากมาย แต่ไม่ลำบากไม่อดตายอะประมาณนี้มันจะเป็นลักษณะนี้ ฉะนั้นไปทำเสริมได้เลยจะยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะ เพราะว่าจริงๆการเงินของคุณอะยังมีคนคอย support หรือว่ายังแบบมีเงินหมุนอยู่อะค่ะ มันยังหมุนเงินคล่องอยู่นะคะแต่ถ้าบางคนยิ่งทำพวกสื่อออนไลน์ แล้วก็ต่างประเทศก็ดีอย่างที่อาจารย์บอกไปเนาะมันก็จะแบบค่อนข้างที่จะดวงขึ้นในเรื่องการเงินสุดๆเลยทีเดียวนะ เรามาดูนะคะ ถัดไปอ้ออีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์จะบอกบางคนอาจจะเสียเงินไปกับการซ่อมนู่นซ่อมนี่ก็ได้นะคะ หรือว่าเสียเงินไปกับการซื้อของพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อย่างเช่นมือถือแบบiPad หรือว่าอื่นๆนะคะ ที่อาจจะ ใช้ในการสื่อสารใช้ประโยชน์อะค่ะจากมันคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ หรืออื่นๆที่รู้สึกว่าซื้อแล้วเราจะใช้ประโยชน์จากมัน มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะอาจจะหมดเงินไปกับสิ่งที่มันจำเป็นนั่นเอง เรามาดูเรื่องความรัก สำหรับคนโสดสนิทนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง Eight of Cups ขึ้นมา Three of Swords นะคะSeven of Cups The Death อ่ะต้องบอกก่อนสำหรับคนโสด ตอนนี้เนี่ยดวงของคุณมันขึ้นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนมากกว่านะคะ ไปโฟกัสให้ถูกจุด คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้มันเป็นลักษณะคำว่าบางท่านอาจจะเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจ หรือเพิ่งผิดหวังจากเรื่องความรักต่างๆนานาในหลาย ๆ สถานการณ์ ตอนนี้อย่าเพิ่งมีใครรักษาแผลใจ รักและเคารพตัวเราเอง การรักและเคารพตัวเราเองไม่ได้หมายถึงความเห็นแก่ตัว แต่ให้เข้าใจชีวิตว่าไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่างนะคะ แล้วเราเองต้องเคารพตัวเอง เมื่อไหร่ที่เรารักและเคารพตัวเราเอง อาจารย์เชื่อว่ามันจะมีโอกาสที่จะดึงดูดคนดีๆเข้ามาตามธรรมชาติ ต้องเรียกว่าตามธรรมชาตินะ คนเรามันจะมีคู่ไม่มีคู่อ่ะ มันแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคน การไม่มีคู่ก็ไม่ได้หมายถึงเป็นเรื่องไม่ดีไม่เกี่ยวเลยนะคะ อันนี้คิดไปเอง แต่การที่มีคู่บางทีอาจจะทุกข์กว่าก็ได้ ฉะนั้นทุกอย่างมันมี way ของมันนะคะ แต่พลังงานของคุณช่วงนี้เนี่ย ถ้ามีแล้วอาจจะทำให้เราเสียใจ หรือมันจะเข้ามาในรูปแบบเจ้ากรรมนายเวรหรือเข้ามาในรูปแบบที่มันมามาหายหาย ถ้าคุณต้องบอกแบบนี้นะ ถ้าคุณ ต้องการความรักที่ไม่ผูกมัดต้องบอกแบบนี้เนาะ อันนี้สมัยนี้มันเป็นเรื่องปกติเนาะ ไม่ผูกมัดอย่างเงี้ย มันอาจจะมีเข้ามานะคะ แต่ถ้าคุณต้องการความรักที่แบบออกแนวคู่แท้ คู่ที่อยู่กับเราไปต้องการความรักที่แท้จริง ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามานะคะ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะมีเข้ามาในรูปแบบสื่อออนไลน์ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติก็เป็นได้ หรือเป็นคนที่มีตำหนิเข้ามา แต่ถึงอย่างไรต้องสแกนคนดีๆ สแกนกรรมคำว่าสแกนกรรมของอาจารย์หมายถึงว่าดูคนเช็คคนดีๆ บางทีเราเช็คไม่ได้อาจจะแบบให้พ่อแม่มาดูให้เพื่อนมาดูว่าคนนี้โอเคไหมอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการตรวจว่าคนนี้โอเคสำหรับเราไหมจะได้ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งแบบเหมือนจริงจังกับใคร100%หรือว่าอย่าเพิ่งผูกกับใคร100%มันจะเป็นลักษณะนี้ขึ้นมา เพราะว่าเนี่ยมันยังเป็นคำว่าการเดินจากลา การยังเจอคนที่แบบอาจจะยังไม่ถูกใจ หรือว่ามันเป็นคำว่าตอนนี้เราอาจจะไปสนุกกับการหาเงิน หรือว่า หาเงินทำงานหรือว่าเรียนต่างๆนะคะ มันก็เลยบอกว่าตอนนี้เราอาจจะยังแยกไม่ได้ ถ้าเราช่วงนี้สำหรับคนโสดสนิทอะมีความรักบางทีมันอาจจะทำให้เรื่องอื่นๆมัน drop ลง ไม่ใช่ว่าเรามีความรักแล้วดวง drop นะไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นเสมอไป มันหมายถึงว่าบางทีเราไปโฟกัสผิดจุดไงบางทีพอบางคนมีความรักปุ๊บอะอุ้ยลืมทุกอย่างเลย ไม่สนใจเลยโลกเราเป็นสีชมพูเลยลืมทุกอย่างเหมือนเรายังตั้งสติในการแบ่งแยกเวลาสำหรับความรักแล้วก็การงานไม่ได้สำหรับบางท่าน ฉะนั้นช่วงนี้พักก่อนนะคะ พักหัวใจก่อน เดือนหน้าอาจจะมีคนเข้ามาก็ได้ รอเวลานิดนึงอย่ารีบร้อนด่วนตัดสินใจใครนะคะอันนี้ก็คือไม่ต้องเสียใจไป อุ้ยอาจารย์คะไม่มีหรอคะอะไรเงี้ยเออถ้ามันถึงเวลาเดี๋ยวมันมาเองนะคะ มีสติให้มากๆ เรามาดูนะคะสำหรับคนโสดที่มีคนคุยหรือสถานะไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะคะ Page of Pentacles นะคะ Page of Cups The Star Ten of Wands ขึ้นมา พลังงานมันยังขึ้นคำว่ายังไม่ชัดเจนต่อไปนะคะ แต่อาจารย์ก็มองว่าไม่คุณหรือเขาก็จะมีคนเข้ามาให้เลือกอยู่เรื่อยๆค่ะ มันเหมือนกับว่าหัวกระไดไม่แห้ง <laughs> มันจะมีเข้ามาคุยเรื่อยๆ หรือว่ายังเลือกอยู่ยังมีการคุยกันไปเรื่อยๆ แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจ มันจะเป็นอารมณ์นี้เหมือนกับว่ายังไม่ตกลงปรงใจกับใคร คุยบ้างไม่คุยบ้างมามาหายหายแล้วบางทีบางครั้งคุยกันแล้วก็ยังรู้สึกอาจจะยังไม่ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย มันก็เลยบอกว่ายังพิจารณาอยู่ ยังเหมือนตรวจทานอยู่นะคะ <laughs> ยังเป็นการสแกนกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ แต่เอาเป็นว่า คุณหัวใจไม่เหงาแน่นอน มันจะมีเหมือนคนเข้ามาให้ความสนใจเราอยู่เรื่อยๆ จริงๆ พลังงานคุณตั้งแต่ต้นอะมีเสน่ห์มาอยู่แล้วอะค่ะ มีคนแบบอาจจะชอบเรามาแอบชอบเรา หรือว่าชอบแล้วยังไม่กล้าบอกความในใจ 100%ก็ได้นะคะ ช่วงนี้มันเลยบอกว่าดูกันไปก่อนคุยให้กระชุ่มกระชวยหัวใจไปก่อน แต่มันอาจจะยังแบบยังคลุมเครือไม่ชัดเจน หรือว่ายังบอกสถานะไม่ได้ในตอนนี้นะคะ มันจะเป็นอารมณ์นี้ขึ้นมา แต่บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าจบจากความสัมพันธ์การที่คุยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มันอาจจะเป็นอารมณ์แบบบล็อกออกจากกันไม่คุยนะคะ หรือว่ามันมีการห่างเหินกันเกิดขึ้นก็เป็นได้ ถ้ามันเป็นความห่างเหินกันมากๆ มันอาจจะยังไม่ใช่ 100%แต่มันจะมีคนเข้ามาที่อาจจะรู้สึกดีมากกว่าเดิมเข้ามาอีกหนึ่งคนนะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้ขึ้นมา ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะไพ่ The Star ขึ้นมาส่วนมากแล้วมันมีความโดดเด่นในตัวของคุณเอง มีคนให้ความสนใจเราอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้คุณเจอคนดีๆ คนไม่ดีก็ขอให้มีเหตุต้องออกไปนะคะ มันเหมือนเป็นการสแกนคนที่มันไม่โอเค คนที่มันไม่ใช่หรือศีลไม่เสมอกันกับเราออกไปอยู่เหมือนกันนะคะ เรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนแล้วก็แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ Justice ขึ้นมา Queen of Cups ขึ้นมานะคะ The Hermit ขึ้นมา Ace of Swords นะคะโอเค Seven of Pentacles ต้องบอกแบบนี้สำหรับคนที่เป็นแฟนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะกันบางทีทะเลาะจากบุคคลอื่นก็ได้ บุคคลอื่นทำให้เรามีปัญหากันหรือปัจจัยภายนอกหรืออื่นๆตามมา ให้ระมัดระวังตรงจุดนี้ แต่ถ้าคุณก้าวผ่านเรื่องการทะเลาะตรงนี้ไปได้ แล้วก็ใจเย็นใช้เหตุผลในการคุยกันปรับความเข้าใจกันปรับจูนกันอาจารย์มองว่าคุณยังจับมือต่อไปได้อยู่นะคะ ความรักของคุณก็ยังจะมั่นคงต่อไป แต่มันไพ่มันขึ้นความยุติธรรม มันแปลว่าถ้าที่ผ่านมาตัวเราหรือแฟนมีการนอกใจ หรือว่ามีปัญหาเรื่องปัจจัยอื่นที่มันไปกันไม่ได้จริงๆ อาจจะแปลว่าพ่อแม่ไม่เห็นด้วยและอื่นๆนะคะ ไม่รู้สึกเหมือนมันมีความไม่เหมาะสม หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่กันจริงๆอ่ะมันจะมีเหตุให้คุณทั้งสองคนรู้สึกมีความรู้สึกห่างเหินกันเรื่อยๆนะคะ หรือว่าอาจจะจบความสัมพันธ์ลงสำหรับบางคนที่นอกใจกันจริงๆนะคะ ที่ผ่านมานะ แต่ถ้าคุณทั้งสองคนมีความรักที่มั่นคง ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันพยายามปรับจูนกันโดยตลอด อาจารย์ก็มองว่ามันยังคบกันต่อไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ คือเรียกว่าไปเรื่อยๆ อาจจะไม่หวือหวา 100% แต่ก็ไม่ได้จืดชืดนะคะ ประมาณนี้สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว ให้เรามาระวังเรื่องปากเสียงเล็กน้อยนะคะ แต่คุณทั้งสองคนน่ะถึงมีปากเสียงกัน บางคนทะเลาะกันให้ยังรู้ว่ารักกันอยู่อะ <laughs> บางคนก็แปลกนะ บางคู่ทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ แต่ก็ยังรักกันไปจากกันไม่ได้ก็ผูกพันกันอยู่อย่างนั้นนะคะ มันก็เลยเป็นพลังงานคำว่าต่างคนต่างช่วยกันทำมาหากินไปเรื่อยๆนะคะ บางท่านอาจจะมีบุตรมีลูกก็เป็นได้ หรือโฟกัสที่บุตรที่ลูกก็ได้ ต้องบอกก่อนสำหรับคนที่มีแฟนนะคะ ถ้าในกรณีบางท่านเนี่ยที่อยากจะมีบุตรมีลูกนะคะ ก็ ก็มันอาจจะมีก็ได้ แต่ถ้ายังไม่อยากมีก็ป้องกันเท่านั้นเองนะคะ ในกรณีกลุ่ม LGBTQ นะคะ ช่วงนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าจะรักกันเป็นพิเศษ ก็คือรักกันมากขึ้นกว่าเดิม หรือว่ามีความผูกพันกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เข้าใจกันมากกว่าเดิมอะไรประมาณนี้เป็นคู่ที่น่าอิจฉาประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพTwo of Cups ขึ้นมา The High Priestess ขึ้นมา โอเค อันนี้ต้องบอกก่อนนะ ในกรณีบางท่านเนี่ย เป็นเรื่องสิทธิ์ของแต่ละคนเลย คือถ้าคุณมีรสนิยมในการเปลี่ยนคู่หรืออื่นๆ ป้องกันดีๆนะคะ ให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับเรื่องความรักเข้ามานะคะ ก็คือโรคทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ แต่ถ้าคุณป้องกันดีๆ แล้วคุณก็ไม่ได้แบบไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใคร มันจะไม่มีปัญหาอะไรตามมา บางทีโรคมันมาจากการที่เราแบบมีความรักอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือต้องบอกไว้ก่อนนะ แต่สำหรับบางคู่อาจจะเป็นคำว่ามันเป็นโรคที่มันอยู่ภายใน มันเป็นโรคกรรมค่ะ โรคพฤติกรรมนะคะ สมมุติเราเคยทำงานแล้วปุ๊บแบบเหมือนนั่งคอมบ่อยๆ มันก็ปวดหลังออฟฟิศซินโดรมก็ถามหา เราเลิกพฤติกรรมอย่างนั้น เราออกมายืดเส้นยืดสายกายภาพบ้างหรือนวดบ้าง มันก็ดีขึ้น มันก็หาย มันจะเกิดจากพฤติกรรมของเราล้วนๆที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นโรคภายใน บางทีมันอาจจะเป็นแบบอยู่ภายในของเราอะค่ะ มีอาการเครียดก็ได้ หรือวิตกจริตก็ได้ คุณผู้หญิงไปตรวจภายในด้วยนะคะ คุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงก็ตามแต่ ตอนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องระบบฮอร์โมนนะคะ หรือว่า เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ต่างๆนะคะ อันนี้คือต้องพูดเตือนเอาไว้เฉยๆ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดขึ้นนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นโรคปกติทั่วไปอย่างที่อาจารย์บอกคือตาแห้งบ้าง ออฟฟิศซินโดรมบ้าง ปวดคอบ่าไหล่สะดุดหกล้ม มันจะมีแบบทั่วๆไป แต่ไม่ใช่อะไรที่ร้ายแรง บางคนที่ป่วยอยู่อาจจะมีโอกาสหายนะคะ ถ้าเป็นโรคที่มันยังรักษาหายอยู่ ก็คืออาจจะมีโอกาสแบบอาการดีขึ้น หรือว่าหายเป็นปลิดทิ้งเลยก็เป็นได้นะคะก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้เนาะไปไหนมาไหนก็ล้างมือด้วย แล้วก็ พยายามแบบกลับมาบ้านทำตัวเองให้สะอาดเลยนะคะ แอลกอฮอล์ใช้ไปเลยชโลมเลยจ้ะ <laughs> สำหรับเรื่องการทำบุญนะคะ อาจารย์ก็จะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณ อาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่สำคัญที่สุดอันดับต้นนะคะ คือยิ่งให้ยิ่งมีความเจริญ แล้วก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ต้องเรียกแบบนี้เลยแล้วกันนะ แต่อย่างที่บอกคือ บางท่านเนี่ยอาจจะมีคือโลกเรามีขาวและดำนะคะหยินหยางนะคะอาจจะมีพ่อแม่ที่ดีพ่อแม่ที่อาจจะไม่โอเคตามข่าวที่เราเห็นอันนี้อาจารย์เข้าใจอาจารย์ก็มองว่าเราควรกตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวนะคะแต่อย่างตัวอาจารย์มีพ่อแม่ที่แบบดูแลมาตั้งแต่ดีแบบดีมากแล้วก็มีบุคคลอื่นๆหลากหลายคนอาจารย์ก็จะยกให้เขาเป็นพระในบ้านก็คือดูแลเขาอย่างดีหรือว่ามีอะไรก็จะให้เขาก่อนอาจารย์ยิ่งให้อาจารย์กลับยิ่งได้ยิ่งมีความเจริญเกิดขึ้นแล้วก็ชีวิตเหมือนมันดีขึ้นเรื่อยๆมันเป็นเรื่องจริงไม่เป็นอื่นนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านอาจารย์แนะนำเลยนะว่าให้คุณน่ะทานมังสวิรัติบ้างนะคะอาจจะเป็นทุกวันเกิดของคุณอย่างเช่นคุณเกิดวันจันทร์ก็ทานวันจันทร์เกิดวันศุกร์ทานวันศุกร์นะคะแล้วก็ถ้าเจอวันพระให้ทานวันพระด้วยแนะนำว่าให้เริ่มจากวันพระก่อนวันพระมี4วันต่อเดือนใช่ไหมคะแล้วก็คุณเจอวันเกิดของคุณด้วยก็ทานด้วยอย่างเงี้ยนะมังสวิรัติก็ได้หรือว่าทานเจก็ได้ถ้าสะดวกนะคะถ้าใครไม่สะดวกก็ทำวิธีอื่นได้นะคะก็คืออาจจะเป็นคำว่า ช่วงนี้เนี่ยทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิช้างนะคะสัตว์ใหญ่นะคะแล้วก็หมาแมวก็ได้นะคะหรือว่าอื่นๆที่เป็นเพื่อนร่วมโลกของเราอาจจะซื้ออาหารหรือโอนเงินไปบริจาคอื่นๆก็ตามแต่หรือค่ารักษาพยาบาลหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์การแพทย์หรือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลต่างๆจะยิ่งดีนะคะหรือว่าบางคนอาจจะแบบเหมือนมีการซื้อข้าวซื้อน้ำไปให้กับบุคลากรการแพทย์หรืออื่นๆนะคะคือเป็นเกี่ยวกับการบริจาคข้าวของกินให้กับคนยากไร้คนที่ไม่มีก็ได้ทั่วๆไปได้เลยนะคะแล้วแต่เราสะดวกจริงๆพลังงานของคุณทำบุญได้หลากหลายรูปแบบทำได้หมดเลยถ้าคุณอยากจะทำอะไรทำเลยไม่ว่าจะโอนเองหรือว่าไปทำเองอะไรเงี้ยแล้วแต่เรานะคะแต่ขอให้ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำลงดินด้วยก็ยิ่งดีการกรวดน้ำบททั่วไปหาได้ใน Google มีเยอะแยะมากมายแล้วก็หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างนะคะการสวดมนต์อาจารย์แปะไว้แล้วทั้งมีพระคาถาเงินล้านแล้วก็มีบททั่วไปก่อนแล้วก็เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านอย่างที่อาจารย์บอกตั้งแต่ต้นในเรื่องการเงินเนาะ ถัดไปนะคะก็ถ้าในกรณีบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิมีเยอะแยะมากมายบนโลกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นวาดรูปวาดเขียนฟังเพลงปรับสมาธิใน YouTube มีเยอะแยะมากมายนะคะมีของฝรั่งก็ทำเยอะมากอะค่ะเยอะมากๆหรือบางคนอาจจะสะดวกแบบพวก ASMR ก็ได้บางคนอยู่กับน้องหมาน้องแมวก็มีความสุขเหมือนมันเป็นเหมือนพลังบวกอยู่กับคนที่มีพลังงานด้านบวกแล้วก็บางที social detox บ้างหมายถึงว่า ละจากสื่อโซเชียลสัก 1 ถึง 2 ชั่วโมงก็ได้หรืออื่นๆนะคะคืออย่างตัวอาจารย์บางทีอ่ะอาจารย์จะอยู่กับสื่อออนไลน์ตลอดอาจารย์ก็จะเว้นเลยถ้าเวลานอนคือนอนไม่สนใจเลยนะคือพักคือพักไม่สนใจก็คือ เป็นเวลาของเราอะไรเงี้ยคือบางทีบางครั้งเราควรมีมุมที่แบบเพื่อปรับสมาธิหรือปรับตัวเราเองอะค่ะเพราะว่าบางทีบางครั้งเราดึงพลังงานด้านลบโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้จากการที่เราอาจจะเจอคนหลากหลายหรือว่าเสพสื่อบางทีมากๆอะไรเงี้ยพยายามดึงอะไรที่มันเป็นด้านดีๆเข้ามาดีกว่าด้านลบนะคะดึงพลังงานด้านสีขาวเข้ามาเนาะ ก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆอาจารย์ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้คุณรักษาสุขภาพด้วยช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพอย่างมากแล้วก็ขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยและห่างไกลจากโควิดนะคะและโรคภัยไข้เจ็บหรือภัยอันตรายต่างๆนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้นะคะมี2 IG นะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ